สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวร้าน เอ่อส้มตำปลาเขื่อนไก่ย่างเขาสวนกวางนะเดี๋ยวเราจะให้ ฮารูนเอ่อสั่งนะฮารูนสั่งอะไรบ้าง
ยังไม่รู้เลย
ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูภายในบรรยากาศในร้านนะ ร้านนี้จะอยู่ระหว่างทางทางไปสวนผึ้งป่ะ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมผมให้ดูบรรยากาศร้านนะ อืม นี่นะ ที่ร้านเขาก็ประมาณนี้นะ ผมจะไปสั่งอาหารนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวผมมารีวิวกันนะ ว่าเอาอะไรบ้างพี่จิ๊กพี่จิ๊กพี่เอาอะไรบ้าง
เดี๋ยวขอดูก่อนค่ะไม่รู้จะกินอะไร
นี่ไงมานี่มั้งไก่ไก่ย่างนะไก่ย่าง
อยากกินหลายอย่าง
เออ เออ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 ไก่ย่างเขาขึ้นชื่ออยู่นะ
ไก่ย่างเขาสวนกวาง
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราจะ สั่ง ไก่ย่างเขาสวนกวางนะ น่าจะเป็นเมนูขึ้นชื่อของเขานะเพราะเขาเอา มาตั้งเป็นชื่อร้านนะ อ๋อพี่กินอะไร
กินกุ้งหรือกินปูนิ่มอ่ะกุ้งมั้ง
ได้หมด
น้ำน้ำตกอะไรอ่ะ
ไม่รู้แล้วแต่พี่นก
น้ำตกที่ร้านจะมีแค่น้ำตกปลาช่อนอย่างเดียวเลยค่ะลูกค้าส่วนถ้าลาบจะมีเป็นลาบหมูลาบไก่ลาบปลาบึกปลาคังค่ะ
อ๋อน้ำตก
น้ำตกมีแต่น้ำตกปลาน้ำตกอะไร
น้ำตกปลาช่อนค่ะใช้ปลาช่อนทอดทั้งตัวค่ะลูก
พี่เอากุ้งทอดกระเทียมเลยค่ะ
อืม
เอา สามจานทอดน้ำปลา
อ่าจัดไป
ก็ข้าวเปล่าถุง
อ่า โอเคนะเดี๋ยวเรามาทวนเมนูแล้วว่าเมนูมีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ
อืม
กินไหมพี่ ส่วนรายการนะคะมีไก่ย่างส้มตำไทยไข่เค็มต้มแซ่บกระดูกอ่อนถ้วยนะคะกุ้งแม่น้ำทอดกระเทียมสามชั้นทอดน้ำปลาข้าวนึ่งโถค่ะ
โอเคตอนนี้เราสั่งอาหารมาครบหมดแล้วนะเดี๋ยวเราจะให้พี่จีนเอ่อ พี่จิ๊กกาลูนะมารีวิวนะเอ่อ ที่ร้านส้มตำปลาเขื่อนไก่ย่างเขาสวนกวางนะโอเคอ่ะ อ่ะพี่จิ๊ก
อ่าอันนี้ก็จะเป็นไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะ
อ่า
ต่อไปก็จะเป็นเมนูกุ้งแม่น้ำทอดกระเทียม ต้มแซ่บ
กระดูก
หมูกระดูกอ่อนค่ะแล้วก็เป็นสามชั้นทอดน้ำปลา
อ่า อ่า
แล้วก็เป็นตำไทยไข่เค็ม
เฮ้ย
ตำไทยไข่เค็ม
<laughs> โทษนะ อ่ะโอเค ไป
ขอขอขอชิมไก่ย่างเขาสวนกวางก่อน
อันนี้อ่ะไก่ย่างเขาสวนกวางนะ
ใช่โอ้
อ่า
ยังร้อนอยู่เลยนะ
อืม
อืม
ลองแบบไม่ต้องจิ้มก่อนนะ
อืม ไม่จิ้มเนาะ
อืมอ่าลองลองแบบไม่ต้องจิ้ม
มันก็จะแบบโอ้ยแต่หนังเขากรอบมากเลยนะ
เออแล้วรสชาติ
เหมือน ใช่กรอบนอกนุ่มในอ่ะ
อ่า
เออเออ รสชาติก็จะแบบเค็มๆนัวๆหน่อย
อืม
อืม
เป็นไงเมนูนี้ โอเคไหม
โอเคอยู่ค่ะ อร่อย
เอาเดี๋ยวให้อารุณเดี๋ยวให้อารุณมารีวิวก่อนนะ อารุณรีวิวอะไรนะ
ต้มแซ่บเนี่ย
อ๋อต้มแซ่บ
เออต้มต้มเลย จะได้ตื่นจะได้ตื่น
เมื่อคืน เออเมื่อคืนคุณซัดเยอะเลย
รักกันสองคนด้วย
น่าลองรีวิวดู
อืม
อืม
เป็นไง
แซ่บครบรส
ครบรสเลย
ครบรสเลยอร่อยเลย
อร่อยเลย นี่ คน
อร่อยจริง
เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวผมมาลองดูนะ
พี่นกรีวิวอะไรดี
เอออย่างผมอยากลองไก่ย่างนะ
ไก่ย่างอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองแบบ แต่ว่าไม่ต้องจิ้มอะไรนะ ขอเต็มคำเลยนะ อืม
เป็นไง
อืมอร่อย
ใช่ปะ
อร่อยดอกเค็มๆนิดๆมันจะออกแบบ
หนังกรอบใช่ปะบอกแล้วว่าหนังกรอบ
เค็มๆนิดๆอืมอร่อย
ชอบหนังอ่ะหนังมันออกกรอบๆแบบ
ไม่ไม่ต้องจิ้มแล้วนะ
เออ
เออผมว่าอร่อย
ได้
อืม อืมอร่อย อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยมาก อืม
ไม่เห็นหน้าไม่รู้
เดี๋ยวผม ลองดู
สามชั้นเออ
ทำจำ ทำจำทอดน้ำปลา
ไงครับ
อืม
เอาชิมอีกชิ้นหนึ่งชิมอีกชิ้นหนึ่ง
น้ำน้ำเนี่ย
ไม่รู้รสชิมอีกชิ้นหนึ่งชิมอีกชิ้นหนึ่ง
ไม่ไม่รู้รสว่าไม่รู้รส
<laughs> จะหมดจานแล้ว อันนี้ มันกรอบมากเลยนะอันดับแรกผมมันกรอบ แต่ว่ารสชาติมันจะอ่อนไปนิดนึง อ่อนแบบอ่อนเค็มไปนิดนึงแต่ถ้าเพิ่มเค็มอีกนิดนึง ผมว่าอร่อยอืม หลังจากที่เรารีวิวแล้วนะเดี๋ยวเราขอ อนุญาตเรากินข้าวต่อนะ เดี๋ยวทุกคนเราเดี๋ยวเราจะได้เดินทางกลับ เออไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน เดี๋ยว
หยิบน้ำจิ้มกุ้งกันหน่อย
กระดูกหมู
อืมดูก่อน ครับ แซ่บอยู่ อยากได้แบบนี้มากเลยเมื่อคืน สด
โอเคนะทุกคนตอนนี้เรากินกันเสร็จแล้วนะโดยรวมก็ถือว่าอร่อยมากนะ ร้านอันเนี้ยนะร้านส้มตำปลาเขื่อนไก่ย่างเขาสวนกวางนะ จะอยู่ทางไปเอ่อ ที่สวนผึ้งนะถ้าเอ่อถ้าทุกคนอยากมากินทุกคนก็ มากินได้นะร้านที่นี่ โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่ทุกคนอืมเนี่ยทุกคน ผมกินกันเสร็จแล้วนะ
อ่าฝากร้านส้มตำปลาเขื่อนไก่ย่างเขาสวนกวางไว้นะครับลูกค้าอยู่เอ่อระหว่างทางไปเอ่ออบตสวนผึ้งครับแล้วก็อยู่ระหว่างทางมาเทศบาลเหมือนกันครับร้านจะตั้งอยู่ติดถนนใหญ่เลยครับลูกค้า
โอเคครับ
แวะมาทานกันเยอะๆนะคะ
ครับครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ